ไม่ให้ท่านเสียเวลานะครับ เอา เชิญครับ
นั่นกี่เครื่องมา
ปราสาทเบงนะคะ สระปราสาทเบง
บ้านปราสาทเบงครับ บ่อดังครับ บ้านปราสาทเบง
นะครับ ท่านใดที่ได้ปลาตัวใหญ่แล้วก็โชว์ด้วยนะครับ ก็นำมาชั่งได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับ กรรมการช่วยเตรียมปากกากระดาษด้วยนะครับ จะได้มีปากกา มีกระดาษไหมครับ มีสมุดไหมครับ มีปากกา มีกระดาษไหมครับ ขอสมุดสัก ขอกระดาษ
แหแรกนะคะ แหแรก
จด
นี่แหนี่น่าจะถูก
นะครับ ตรงไหนที่
ปลา 3 ปีนะคะ
ได้ปลาตัวใหญ่แล้วก็โชว์ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะลงได้ประมาณสัก 5 นาทีแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ที่ท่านเดินทางมานะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับกับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านปราสาทเบงนะครับ หมู่ที่ 15 ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ยง ศรีสุข โอ้ ครับ
นู่น ขึ้นเรือแล้ว
ด้านข้างสิจะได้แล้วนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างเลย โอ้ ได้หลายตัวเลยนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง
งั้นเนี่ยนะ อุ้ย ปลากระโดด
มาถามบองแบกบ้านไง บองมันแบกคือตัวบ้านไตร <laughs> แต่เอาตัวบองนั่นบ้านไตร อู้ ยังจะนับนู่น นู่นคางนู่น บ้านคาง บ้านสนองได้คาง
ปลาบ้านไตรสูงเลย
นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ เพิ่มเติมนะครับ สำหรับพี่น้องที่ให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็บ้านลำดวนพัฒนานะครับ หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านไทร อำเภอปราสาทนะครับ หนองลำดวน 2 นะครับ ในวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 65 นะครับ บัตรแพ 200 บาทนะครับ ฝั่ง 150 บาท ในวันที่ 23
เอ็งยืนถึงเขา
23 นี่ก็บ้านสำโรงนะครับ บ้านสำโรง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท อันนี้ก็แพ 200 ฝั่ง 100 สะดุ้ง 100 นะครับ แล้วก็วันที่ 24 นะครับ บ้านตาเมือน
ไม่เห็นเอ็งยืนอ่ะ มันเห็นวิวมันเยอะกว่า
บ้านตาเมือน ตำบลปราสาทพนง อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ แพ 300 ฝั่ง 150 บาทนะครับ มีปลาบึกเจ็ดตัวนะครับ ปลา 3 ปีนะครับ สำหรับบ้านตาเมือนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ได้ปลาใหญ่นะครับ ก่อนที่จริงตามกำหนดการนะครับ ก็จะเวลา 11 นาฬิกาเนาะ ที่ได้แจ้งพี่น้องนะครับ ที่ตัดยอดนะครับ การชั่งปลานะครับ รางวัลที่ 1 2,000 บาทนะครับ รางวัลที่ 2 นะครับ 1,500 บาทนะครับ รางวัลที่ 3 1,000 บาทนะครับ ก็ให้พี่น้องนำมาชั่งนะครับ ที่กองอำนวยการนะครับ คณะกรรมการจะได้จดไว้ท่านนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ตัดยอดนะครับ ท่านใดที่ได้รับรางวัลใหญ่ก็มารับได้นะครับ ที่กองอำนวยการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่สนับสนุนนะครับสำหรับรางวัลนะครับ ก็มีรางวัลที่ 1 นะครับ ท่าน สจ.แพทย์นะครับ ธัชสร วัฒนนพเก้ากุลนะครับ 2,000 บาทนะครับ รางวัลที่ 2 1,500 บาทนะครับ คุณพานุโรจน์ กมลรำบวรนะครับ รางวัลที่ 3 นะครับ 1,000 บาทนะครับ จากผู้ใหญ่ปราโมทย์ เพิ่มทรัพย์นะครับ ก็ถือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ ให้ความสำคัญกับชุมชนบ้านปราสาทเบงหมู่ที่ 15 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ จากหลายสายนะครับ ที่เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็หลายท่านนะครับ ที่มานอนค้างคืนอยู่นี่นะครับ ก็มาถึงเช้านะครับ และช่วงเช้านะครับ พี่น้องที่เดินทางมานะครับ จากหลายสายนะครับ ตอนนี้ก็เต็มพื้นที่นะครับ ก็ได้เต็มพื้นที่นะครับ โอ้ ได้ไปได้เยอะแท้เนาะ มาสนายเนื้อบ้านปิ๊งบึ้บเลยคุ้มไหมเนาะ <laughs> นะครับ แต่ท่านใดที่ไม่มีแหนะครับ ก็มารอซื้อนะครับ ตกลงราคากันได้นะครับ เราไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ตรงนี้ก็ระหว่างพี่น้องเซียนแหกับพี่น้องที่ต้องการซื้อก็มาคุยกันนะครับ ตกลงราคากันได้บริเวณนี้นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะครับ ได้รับทราบกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ พี่น้องนะครับ อสม. นะครับ ชุด ชรบ. นะครับ ที่ท่านนะครับให้ความสำคัญนะครับ มาช่วยกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ อ่ะ เอาจัดเพลงไปก่อนนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ กระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อยครับ
ถ่ายบรรยากาศไปก่อน แล้วค่อยเดินถ่ายไฮไลท์รอบข้าง ช็อตที่ก็ได้ปลาเยอะ โน
ตรงนี้ได้ปลาอยู่เรื่อยเลย ติดกอ
เหี้ย ไหนไฟแช็กวะ
ได้บ่ รับไหวบ่น้อ คำคนเว้าแฟนเจ้าว่าพร้อม อ้ายสิยอมลำบากตรากตรำ บ่คือดอก บ่คือดอก เหนื่อยกายจะทำ สุขประจำอยู่ที่หัวใจ แฟนของอ้ายอยากฮู้เด้ หั ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไป พี่ชายรอ อดีตรักมาผู้สาวผู้ครับ กินเหล้าขาวรอจีบสาวผู้ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ฉันปวดหูสมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเราน้ำปัญหาต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนา เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยามมีเดินข้าวแต่ที่เขาเล่นห่วงกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ ป.3 ส่วนว่าผู้คนงามอยู่ ป.2 เด้อน้อง สองเฮาเว้านำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้ มาบัลลังก์ความ เลาะเลียบส่งไปตามท้องหากิน ใจทวินสาวผู้ที่สำได้เด้นี่ ดำทีวีชาวนาคือพี่อายคือเห็น แต่ที่ยังมีน้องอยู่นำ คืออำลำนำตั้งแต่ตอนเด็ก ตอนที่เฮายังเล็ก พี่บ่ลืมนางน้อง สองเฮาเว้านำกันอ้อมอ้อมที่กระบอกบนแย่อยู่บนแต่เลาะเลียบ
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ปลาใหญ่มาแล้ว
อันนี้รางวัลปลาใหญ่
ที่แต่ชั่งกิโล
ไอ้นี่ 40 กิโลครับ ชั่งได้ 40 กิโล
14 โลอะ
ลองดูก่อน เอาครับ ถ้ามันเกิน
มาแล้วครับ ตัวแรก น่าจะ 2,000 หรือ 1,500 ก็อยู่กับตัวนี้แหละด้วยนี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอา ระวังมันจะกระโดดลงไปคืนนะครับ กรรมการจ่ายตังค์เลยนะครับ
ไม่ถึง ไม่ถึง 12 13
กว่านี่แหละ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ 12 กิโล
10 กว่าโล
ประมาณกิโล
เดี๋ยว
ปลาอะไร บึกบ่
10 โล 22 ขีด
อุ้ย มองไม่เห็น
รางวัลปลาใหญ่นะคะ
10 โลเห็นไหม ปลาไม่ถึง
10 กิโลละตัวแรกนะคะ
อย่างน้อยๆ ก็ต้องได้รางวัลไม่ที่หนึ่งที่สอง
อีกแล้วครับ ตัวแรก 11.5
อันนี้ตัวใหญ่มาอีกตัวแล้ว
เนี่ยใหญ่ อันนี้ระวังมาตะนอบ ปีตะนอบนี่ ปีตะนอบ
เอามาเรื่อยๆ ครับ
มาเรื่อยๆ นะครับ เอาบนนี้ครับ บนนี้ บนนี้ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ គេចង់ឃើញត្រី ដាក់ថងជី គេចង់ឃើញត្រី เขาอยากเห็นปลา อยากเห็นปลาครับ เผื่อข้างในไม่ใช่ปลา เผื่อเป็นลูกแมวทำไงเนี่ย ถ้าดำมันเบิกมือท้อง เบิกบ่ปากคนจะแก่เธออยู่นะ เขาอยากเห็นปลา เพราะปลาตัวใหญ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่จริงครับ
ใหญ่กว่าติด อ้าว นายอะไร